ยิ่งยิ่งกว่ายิ่งกว่ากีฬา
กูโยกตัวอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ตึกตักตึกตักตึกตักกันนะ
อืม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 แทงเข้าไปเนาะ
ฮะอะไรนะ
แทงสนุกอยู่
อ๋อสนุกเหรอ
ทุกสแนง
เฮ้ย
มึงดูพี่กูนี่มึงดูพี่กูยังเล่น Roblox อยู่นี่เป็นไง
นี่ไงเฟี้ยวพี่
เป็นไงเป็นไง
วัยรุ่น Roblox
วิ่งเล่นต่อยกับทหารเรือเอาเด
วัยรุ่น Roblox
มีผลปีศาจด้วยมีผลปีศาจด้วยคนเนี้ย
วัยวัยรุ่น Roblox ว่ะเฟี้ยวเฟี้ยว
เออ
ล่าสุดจะเปิดฮาคีแล้ว
หยุดไม่อยู่จริง <laughs> ไม่เอาไปแบบทำเป็น edit บ้างเหรอ
ราชาตูฮะ
ไม่ดีเลยวะ
edit ตัวบอกไง
โอ้โห
<laughs>
อย่าหาทำเลยเชื่อกู
เฮ้ยมันมันเท่นะ
เฮ้ยเท่
เท่นะ
อย่าหาอย่าหาทำเลยเชื่อกู
ตามมานี่ไหนบอกว่าบ้าคลั่งตัดต่อ
คนด่าพ่อล่อแม่เต็มอะ
โห
คนด่าพ่อล่อแม่เต็มเลยนี่
ที่เตรียมแล้วนะ <laughs> นั่งเหมือนอายูโอเว่นเหรอ
รออะไรอ่ะพี่ อายุโอเว่นมันโนวัตโนโนโนก็อดโนวันอยู่แล้วอะทำไมอ่ะ
<laughs>
ก็แบบ ก็แบบเด็กเด็กที่เล่นเกมอะก็แบบเรียกผมว่าพระเจ้าอ่ะพี่
เย็นเย่
จี้สัตว์ก็เจ็ดอะ
ก็เจ็ดนะ
รู้จักว่าก็อดเจ็ดอ่ะก็เซเว่นอ่ะ
ก็ก็เจ็ดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ดารา
ที่ที่ ก็อดที่ไม่ใช่ตัวที
ก็ที่แบบ ที่มันเอาไว้แบบแปะที่มันแบบขาดขาดอะไรเงี้ย
อืม อันนั้นมันสกอตเทป
อันนั้น
เอาเหรอแย่จัง
ไอ้ที่มันไว้ล้างจานอ่ะนะใช่ไหม
อ๋อสกอตไบรท์
หัวดอ เย็ดแมงหัวดอ
หัวบอหัวหมอหัวหมอ
วันนี้ซันไปไหนเนี่ยวันเนี้ย
อยู่ข้างล่างไง
ทีมเอ้ยเล่นเกมอยู่ไงพี่
เล่นเกมตอนแรกอาจเทปอยู่แต่ตอนนี้ก็เล่นเกมละ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าคนจานดังๆอะไรเงี้ยแล้วเขาถามเฮ้ยทำไม คนจางดังทางจำทางจริงทางจริงจังจริงแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 
เชี่ยสบู่จะหมดไอ้สัส
เฮ้ยพี่แม่งสบู่ตก
เอ้าเฮ้ยสบู่หมดเหรอเฮ้ยจริงปะ
เออ
เฮ้ยสั่ง
จริง
ถ้าเรามีสบู่เลยเว้ย
เฮ้ยสั่งขายขายพี่ขาย
ขายสบู่เหรอ
นายเราอยากได้สบู่อะ
แนะแนะนำแนะนำพี่แนะนำดิเขาอยากจะสบู่
เฮ้ย นี่สบู่ตาขี้ปลาถูไปถูมาเอ้าหลุดมือนี่แนะนำ
เอ้า แล้วถ้าเราก้มไปเก็บสบู่ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่ะเรียบร้อยพี่เอกเข้าข้างหลังไง
เอ้า
เอกไหนก่อนเอกไหนก่อน
ไม่ ไม่ไม่ไม่
เอกไหนก่อน
กูนึก
เอกกี้เอกกี้เอกกี้
กูนึกภาพแป๊บนึง นึก
ไม่
โอ้ไม่ใช่กู
ภาพแป๊บ
เออเอกกี้ไม่ใช่เออบ้าบอเปล่า
ไอ้บอลไอ้พงไงพี่พี่พี่พงรอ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 ด้านหลังพี่เวนอยู่
เชี่ยไอสัตว์นี่ไปไกลตีนกูแล้วนะเย็ดแม่มาหัวดอเหี้ยหวยน่ะนังไอสัตว์เด็กเปรตไอ้นรกไอ้เหี้ยหวย
โอ้โห
โอเคพี่บอลฟังไว้นะคลิปถ้าเกิดคลิปนี้ไปลง YouTube พี่บอลฟังไว้นะ
เอา เอาไปเป็นงั้นนะ
ฝากฝากถึงเอโซโล่ วี ทู เอส ไนน์ ด้วยนะครับไอสัตว์ไอ้หน้านางหี
ครับผม